สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชิกิงามิที่มีความสามารถในการที่จะทำให้เราเนี่ยโจมตีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ชิกิงามิตัวนั้นก็คือจินนั่นเองครับสำหรับจินนั้นนะครับถือเป็นชิกิงามิที่เรียกได้ว่ามีความสามารถที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีชิกิงามิตัวไหนที่มีความสามารถในลักษณะแบบนี้ครับซึ่งเธอเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับอาจจะไม่ได้หลากหลายมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานอย่างถูกวิธีแล้วแล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชิกิงามิตัวนี้จะมีความสามารถยังไงและน่าเล่นแค่ไหนไปรับชมกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
สำหรับชิกิงามิอย่างจินนั้นถึงแม้ว่าจะทำให้เราสามารถโจมตีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็น main damage ประจำทีมได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีชิกิงามินะครับอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมโดยเฉพาะชิกิงามิที่มีความสามารถในการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวจินเองเนี่ยจะไปมี damage หนักๆเลยเนี่ยก็คือช่วงท้ายเกมนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยอมรับในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้ได้นะครับเราก็มาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของจินกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของชินกันก่อนเลยนะครับ โดยชินนั้นจะมีความสามารถในการมอบสถานะโล่แตกให้แก่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูได้ในทุกๆ2 turn ด้วยกันครับ โดยสถานะโล่แตกนี้จะมีอายุจำนวน1 turn เท่านั้น ซึ่งภายใน turn นั้นนะครับหากเรามีการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นได้นะครับ ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนโล่แตกนั้นครับ มาต่อกันที่การ์ดใช้งานใบแรกของจินนะครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Chin is Feather ครับ โดยการ์ดใบนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีจำนวน 2 หน่วยให้แก่จินในการโจมตีครั้งนั้นครับ และนอกจากนี้นะครับหากจินเนี่ยทำการโจมตีชิกิงามิที่ติดสถานะโล่แตกอยู่แล้วนะครับ จินเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายจากการถูกสวนกลับครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Feather Regrow ครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วจะทำการลดเคาน์ดาวน์ของจินลงจำนวน 2 turn ด้วยกัน และจั่วการ์ดเพิ่มอีกจำนวน 1 ใบครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Solitary Mine ครับ โดยหลังจากที่จินเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้ว หากชิกิงามิในทีมของเรานะครับ มีการมอบสถานะโล่แตกให้แก่ชิกิงามิของศัตรูนะครับ ก็จะทำการลดเคาน์ดาวน์ของจินลงจำนวน 1 turn ด้วยกัน โดยความสามารถนี้นะครับจะใช้งานได้เพียงแค่ครั้งละ 1 turn เท่านั้นครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Poison Erosion ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำการเปลี่ยนพลังโจมตีของจินและชิกิงามิศัตรูที่กำลังโจมตีในครั้งนั้น ให้กลายเป็นการมอบสถานะโล่แตกแทนครับ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้งานการ์ดใบนี้เป็นการ์ด trigger หรือว่าการ์ดกับดักได้อีกด้วยนะครับ โดยหากจินอยู่บน Combat Zone และกำลังจะถูกชิกิงามิศัตรูโจมตีการ์ดใบนี้ก็จะแสดงผลทันทีครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด Evolve ของชินครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วก็จะทำการลดเคาน์ดาวน์ของชินลงทันทีจำนวน 2 turn ด้วยกันครับ และนอกจากนี้นะครับ โดยหลังจากที่ชินเนี่ยทำการ Evolve แล้วทุกครั้งนะครับที่ชินมีการเคาน์ดาวน์ครบและมอบสถานะโล่แตกให้แก่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจำนวน 1 หน่วยเสมอครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Fatal Attraction ครับ โดยการ์ดใบนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและโล่อย่างละ 2 หน่วยนะครับให้แก่จินในการโจมตีครั้งนั้น และนอกจากนี้นะครับหากจินเนี่ยทำการโจมตีชิกิงามิหรือผู้เล่นฝ่ายศัตรูที่ติดสถานะโล่แตกอยู่นะครับความเสียหายทั้งหมดที่สร้างได้จะเปลี่ยนไปเป็นพลังชีวิตและฟื้นฟูให้แก่ผู้เล่นฝ่ายเราครับ การ์ดใบต่อมานะครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Scattered Feather ครับ โดยหลังจากที่จินเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้ว จะทำการเปลี่ยนความสามารถนะครับจากการมอบสถานะโล่แตกให้แก่ผู้เล่นฝ่ายศัตรู จะเปลี่ยนเป็นการสร้างความเสียหายจริงครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ด Combat ที่มีชื่อว่า Poisonous Beauty ครับ โดยหากเรานะครับสามารถใช้งานการ์ดใบนี้โจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นได้นะครับ จะทำการมอบสถานะโล่แตกจำนวนครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตที่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูมีอยู่ในขณะนั้นครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของจินครับ เราจะเห็นได้ว่าจินนั้นเนี่ยมีความสามารถในการที่จะมอบสถานะโล่แตกให้แก่ผู้เล่นได้ ยิ่งหากเรานะครับสามารถ evolve จินได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยบอกเลยครับว่า late game เนี่ยศัตรูมีหนาวกันเลยทีเดียวสำหรับชิกิงามิที่เหมาะที่จะเอามาเล่นร่วมกับจินนะครับก็จะมีอิซึมาเดะแหละครับที่จะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายตรงเข้าสู่ผู้เล่นได้เช่นกันทำให้เหมาะเป็นอย่างมากที่จะเอามา combo ร่วมกับจินครับ สุดท้ายนี้นะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและสำหรับตอนหน้าครับผมจะมาแนะนำชิกิงามิตัวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
私に近づくと危険なの、わかる？